สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MoneyDaily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
SET Index เปิดตลาดมาเช้าวันนี้นะครับก็ปรับฐานลดลงประมาณ
ค่ะ
ห้า จุดนะครับเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าตัวเลขที่ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือผู้ติดเชื้อแหละครับยังทรงตัวในหลักหมื่นและวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกด้วยที่มีประกาศควบคุมเข้มข้นมากยิ่งขึ้นใน
อ่า ใช่ค่ะ
สิบสาม จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นติดตามพัฒนาการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ในไทยเท่านั้นที่กังวลเรื่องของโควิดนะฮะตอนนี้เองในสหรัฐในยุโรปเองเขาก็กังวลเรื่องสายพันธุ์เดลต้าเหมือนกันที่อาจจะสกัดกั้นการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจโลกนะครับแน่นอนว่าสหรัฐเองจีนเองหรือว่าแม้แต่ยุโรปเองแม้จะมีการฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าหลากหลายประเทศไม่มีการฉีดวัคซีนได้ตามที่คาดกันไว้และการกระจายของสายพันธุ์ในภูมิภาคเอเชียหากระบาดกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็ส่งผลต่อแนวทางการเปิดเศรษฐกิจการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างกันนั่นเองนะครับปัจจัยตรงนี้เองก็เป็นผลให้ดาวโจนส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปิดย่อลงไปหนักทีเดียวนะฮะกว่า
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุดมาปิดที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบสอง จุดนะครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ติดลบกว่า หกสิบแปด จุดแล้วก็ NASDAQ นะครับติดลบไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุดทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องของสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่กระจายในภูมิภาคอาเซียนรวมถึงในเอเชียเนี่ยเป็นปัจจัยกดดันใหม่ที่ทำให้ตอนนี้ตลาดหุ้นกลับมาโฟกัสเรื่องนี้อีกครั้งทั่วโลกทีเดียวครับ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นคล้ายๆกับ Panic Sell เลยนะคะ ปรับตัวร่วงลงรุนแรงทุกสินทรัพย์นะคะ
ครับ
ส่งผลจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับสายพันธุ์โควิดเดลต้านะคะ ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ เก้า เดือนที่ผ่านมา และยังมีการประกาศเตือนด้วยนะคะว่าห้ามนักเดินทางหรือว่าคนสหรัฐเนี่ยเดินทางไปอังกฤษและก็อินโดนีเซีย
ครับ
ซึ่งมีสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างรุนแรงนะคะ มองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนในโซนเอเชียกันบ้างค่ะ อย่างที่รายงานกันไปนะคะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสินทรัพย์ต่างๆนั้นถูกกระหน่ำขาย ยกเว้นทางด้านของทองคำนะคะ ที่สามารถพุ่งทะยานนะคะ หลังจากที่ลงไปทดสอบแนวรับสักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะคะ แล้วก็เริ่มมีการซื้อไล่กลับคืนมาหลังจากสถานการณ์ทั่วโลกไม่ค่อยน่าพึงพอใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะ ล่าสุดค่ะไปชนแนวต้านนะคะ ที่เช้าวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็เริ่มมีแรงเทขายทำกำไรลงมานะคะ ยืนอยู่สักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนตลาดหุ้นในโซนเอเชียค่ะ นอกเหนือจากการวิตกกังวลเกี่ยวกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าแล้วนะคะ ที่กดดันทำให้ทุกตลาดนั้นปรับตัวร่วงลงมันนี้ ยังมีภาพของราคาน้ำมันที่ปรับลดลงเช่นเดียวกันค่ะ เวสเท็กซัสนะคะ เช้าวันนี้ตลาดเอเชียนั้นยืนอยู่ที่ หกสิบหกดอลลาร์ห้าสิบเก้าเซนต์ เบรนท์ยืนอยู่ที่ หกสิบแปดดอลลาร์เจ็ดสิบหกเซนต์ค่ะ ส่วนณปัจจุบัน นอกเหนือจากสินทรัพย์นี้นะคะ ตัว บิตคอยน์ เองก็มีการออกมาเตือนนะคะ บอกว่าแนวโน้มของ บิตคอยน์ นั้นดูไม่ค่อยน่าสนใจในการลงทุน เช้าวันนี้จ่อที่จะหลุดสามหมื่น
ครับ
ดอลลาร์นะคะ ต่อ บี ที ซี หรือว่า หนึ่ง หน่วย บิตคอยน์ แล้วล่ะค่ะ
ก็มาจากการที่หลากหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางของเขามีการออกประกาศคำเตือนอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการพัฒนา
ใช่ค่ะ
stable coin เพื่อเป็นเหรียญดิจิทัลที่ใช้ภายในประเทศของเขาเองนะฮะที่ทางช่วงนี้คริปโตอาจจะไม่ค่อยสดใสนั่นเองนะครับมาดูเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศนะครับตอนนี้หลากหลายหน่วยงานพยายามระดมกำลังกันนะครับรวมถึงเรื่องของการเชื่อมโยงผู้ที่มีจิตศรัทธาในการช่วยเหลือบุคลากรแพทย์และพยาบาลนะครับในการสู้กับภัยโควิดในครั้งนี้ล่าสุดนี้เองนะครับทาง
อ่าค่ะ
True Money ชวนคนไทยนะครับร่วมบริจาคซื้อเครื่องช่วยหายใจแบบ High Flow นะครับผ่านทางแอป True Money Wallet ครับ รายงานล่าสุดนี้นะครับมาจากทางคุณมนศินีนาคปนันนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการร่วมบริษัท Ascent Money จำกัดท่านก็บอกว่า True Money ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกท่านที่กำลังทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อต่อลมหายใจผู้ป่วยโดยการบริจาคสมทบทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจแบบ High Flow รวมถึงอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นเพื่อมอบให้โรงพยาบาลที่ขาดแคลนเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทผ่านมูลนิธิหลักประกันสุขภาพไทยในโครงการทุกภัยไทยช่วยกันพร้อมเชิญชวนพนักงานและผู้ที่สนใจร่วมบริจาคผ่านช่องทางต่างๆของมูลนิธิครับรวมถึงช่องทางบริจาคผ่านแอป True Money Wallet โดยเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์นี้จะถูกมอบให้มูลนิธิโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยให้ทีมแพทย์และคนไทยทุกคนสามารถฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับประชาชนที่มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคผ่านช่องทางต่างๆดังนี้นะครับหนึ่ง ผ่านทางแอป True Money Wallet สามารถบริจาคได้ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง สอง บริจาคผ่านทางบัญชีออมทรัพย์มูลนิธิหลักประกันสุขภาพไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ห้า สอง แปด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะร่วมในช่วยกอบกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะเราไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือด้วยนั่นก็คือทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะล่าสุดค่ะแบ่งเบาภาระให้กับผู้ที่เป็นลูกค้าโดยเมืองไทยประกันชีวิตแบ่งเบาภาระลูกค้าช่วงโควิด สิบเก้า จ่ายค่าเบี้ยผ่อนได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าบริษัทได้จับมือพันธมิตรธนาคารเพิ่มอีกหนึ่งธนาคารคือธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนสำหรับการให้บริการลูกค้าชำระเบี้ยประกันชีวิตผ่านนวัตกรรมระบบ อี ดี ซี Pooling จากเดิมที่มีการจับมือกับธนาคารได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนและธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน โดยลูกค้าสามารถชำระเงินค่าเบี้ยประกันชีวิตแบบผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือน ผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมเป็นพันธมิตรด้วยเครื่องรูดบัตรเครดิต อี ดี ซี เพียงเครื่องเดียวแทน แทนรูปแบบเดิมที่ต้องมีเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี โดยเฉพาะสำหรับบัตรเครดิตของแต่ละสถาบันการเงิน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับการชำระค่าเบี้ยประกันภัยแก่ลูกค้า ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ให้บริการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนที่จะมีพันธมิตรธนาคารเข้าร่วมให้บริการ อี ดี ซี Pooling เพิ่มขึ้น ได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือลูกค้าต่อเนื่องนะครับอันนี้แบ่งผ่อนชำระดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพิ่มเติมจากที่ก่อนหน้านี้ยืนยันความมั่นใจเรื่องของการทำประกันภัยโควิดด้วย
ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้ค่ะประกาศนะคะ ประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ต้องใช้ธุรกรรมผ่านธนาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐหรือว่าธนาคารพาณิชย์นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพขอแจ้งปิดให้บริการสาขาในห้างสรรพสินค้าและคอมมูนิตี้มอลล์ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ในห้างนะคะ หรือว่าคอมมูนิตี้มอลล์ปิดให้บริการ ส่วนนอกห้างนะคะ สามารถใช้บริการได้ไม่เกิน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่วนทางด้านของจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสเปิดให้บริการไม่เกิน สิบห้านาฬิกานะคะ และ ในกรณีที่เป็นพื้นที่อื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่พื้นที่ควบคุม ในสาขาห้างและคอมมูนิตี้มอลล์นั้นนะคะ จะเปิดให้บริการไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับก็ตรวจสอบธนาคารที่ใช้บริการนะครับว่าจะมีการเปิดให้บริการจุดไหนกันบ้าง
อ่านะคะ
นะครับ
นอกเหนือจากนี้ค่ะ วันนี้บรรยากาศการลงทุนนะคะ ไม่ได้ทรุดตัวรุนแรงอย่างเมื่อวานที่ผ่านมา จะสามารถประคองตลาดได้อย่างไร และกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมนั้นจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ บรรยากาศการลงทุนนะคะ เริ่มมีแรงเทขายไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ทิศทางของการลงทุนในวันนี้จะเป็นอย่างไร และจะตั้งรับอย่างไรดีติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับภาพรวมการลงทุนหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับเปิดตลาดมายังย่ออยู่นะครับประมาณแปดจุดยังกังวลเรื่องโควิดกันอยู่นะครับตอนนี้เองเนี่ยแนวรับสำคัญที่เรามีการประเมินกันไว้แล้วก็ความเสี่ยงต่อไปเป็นยังไงกันบ้างครับ
สำหรับตัว SET Index นะครับแนวรับหลักที่เราประเมินเนี่ยของรอบนี้เนี่ยคือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ
อืมฮึ
จนถึงหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับกรอบ
ครับ
บริเวณสิบจุดตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวรับหลักที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวลงมาทดสอบประมาณสักสามครั้งแล้วแล้วก็ยังไม่สามารถเอ่อยังยังไม่หลุดต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มองว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับส่วนเช้านี้เนี่ย ดัชนีที่ลบลงมาประมาณแปดจุดเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งกว่าที่เราประเมินเหมือนกันนะเราคิดว่าน่าจะลบไปใกล้ๆสัก
อืมฮึ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะว่าถ้าดูเฉพาะราคาน้ำมันที่ลงมาเมื่อคืนนี้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
กลุ่มพลังงานจริงๆวันนี้เนี่ยน่าจะโดนกดดันมากกว่านี้นะครับแต่
หนักกว่านี้นะฮะ
ใช่แต่วันนี้ก็ถือว่าลงค่อนข้างน้อยกว่าคาดส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราเราลบล่วงหน้าตลาดหุ้นต่างประเทศ
อืม ครับ
เขาแล้วนะครับเราลบไปสิบแปดจุดทั้งเรื่องของ มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มขึ้นในวันนี้นะครับรวมไปถึงในส่วนของน้ำมันซึ่งจริงๆเนี่ยก็เริ่มมีอ่อนตัวลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหมือนกันวันนี้ก็เลยอาจจะ ลบอีกสักนิดนึงนะครับไม่ไม่ได้รุนแรงเท่ากับฝั่งสหรัฐหรือว่ายุโรปที่เมื่อวานนี้ลบกันเป็นระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าถึงแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วเนี่ยนะคะ มันพอจะมีปัจจัยอะไรที่จะเข้ามา แล้วก็เป็นภาพหนึ่งให้นักลงทุนเบาใจสามารถที่จะไปซื้อได้ หรือว่าประคองให้เซ็ตนั้นสามารถที่จะยืนเหนือระดับนี้ไว้ได้นะคะ
ครับคือต้องบอกก่อนว่าที่ตลาดปรับตัวลงทั่วโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับตัว Delta Variant ที่ ระบาดหนักขึ้นทั่วโลกแล้วก็หลายๆประเทศอย่างโดยโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐก็เช่นกันนะครับจากเดิมก่อนหน้านี้เขาติดเชื้อวันละ ห้าพัน ราย หมื่นรายเนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น สองหมื่น กว่ารายก็ถือว่าค่อนข้างสูงแต่ว่า ตลาดเริ่มมองว่า ในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์ growth เนี่ยมันน่าจะผ่าน peak ไปแล้วนะครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยมันยังเห็นการเร่งตัวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา combine สองภาพคือเศรษฐกิจเริ่มฟื้นช้าลงแต่เงินเฟ้อยังเร่งเนี่ย มันก็จะเกิดภาพในเรื่องของตัว stagflation ที่ก็ไม่ได้เป็นบวกนะครับกับสินทรัพย์เสี่ยงเมื่อวานนี้ก็เลยมีแรงเทขายลงมาส่วนของบ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำให้ตลาดสามารถ rebound หรือว่าปรับบวกได้อย่างยั่งยืนเนี่ยจริงๆผมก็ยังมองไปที่ตัววัคซีนเป็นหลักฮะเพราะว่าตราบใดที่เราล็อกดาวน์นะครับแล้วยังไม่มีวัคซีนที่ต่อสู้กับสายพันธุ์ใหม่ๆได้ดีเนี่ย เมื่อเรา reopen นะครับเราก็จะเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ปรับขึ้นใหม่อีกรอบอยู่ดีนะสุดท้ายเนี่ยไปจบอยู่ที่วัคซีนครับว่าต้องนำเข้ามาให้เร็วแล้วก็ต้อง ฉีดวัคซีนให้เร็วนะครับให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับเมืองไทย
ครับจากปัจจัยตรงนี้เองเนี่ยเมื่อตลาดมีการปรับย่อลงมาและฐานแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเรายังสามารถสะสมได้ไหมครับแล้วถ้าเกิดมองธีมในเชิงที่จะสามารถสะสมเพื่อรอการฟื้นตัวหลังจากที่วัคซีนเข้ามาได้เนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนตัวอะไรกันบ้างฮะ
ครับ คือผมยังมองเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย มองเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับแล้วก็
อืม
กลุ่มที่เข้าซื้อเนี่ยจริงๆยังมองเป็น domestic play หรือว่าตัวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์ค้าปลีกนะครับ
ครับ
หรือว่าร้านอาหารที่ปรับลงตัวลงมาค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมา แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องย้ำทางลงทุนด้วยว่า ซื้อเนี่ยต้องถือลงทุนสักนิดนึงนะครับ รอการฟื้นตัวคือ
ครับ
หนึ่งคือรอวัคซีน สองคือรอการ reopen ซึ่งผมคิดว่าอย่างเร็วเนี่ยคงจะเป็นไตรมาสที่สี่ นะครับก็ซื้อเพื่อถือ
อืมอืม
แต่ถ้าถามว่าระยะสั้นจะมี sector ไหนที่จะสามารถให้ผลตอบแทนที่เป็นบวก หรือว่าแข็งแรงกว่าตลาดที่มีการปรับลงมาเนี่ย ผมยังมองไปที่กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ยังมองว่าโรงพยาบาลยังเป็น sector ที่น่าสนใจในระยะสั้นนะครับ สามารถเล่นได้ในช่วงไตรมาสที่สามนี้ เพราะว่า ถ้าดูโมเมนตัมของเขาเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มเนี่ยมันทำให้ผู้ป่วยต้อง admit เนี่ยมากขึ้น แล้วก็โรงพยาบาลมีรายได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรถ้าดูแนวโน้ม คิว สอง ดีมาก และ คิว สาม เนี่ยจะดีกว่า คิว สอง อีก แล้วผมเชื่อว่าจะเป็น peak ของโรงพยาบาลหลายๆโรงกำไรจะทำ new high นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นหนึ่งไตรมาสข้างหน้าผมแนะนำว่าเล่น sector โรงพยาบาล
ครับ
sector ส่งออกนะครับที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด แล้วก็เดี๋ยวพอเราเข้าไตรมาสที่สี่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นตามคาดนะครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อลงมา ผู้ได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถกลับมา reopen ได้เนี่ยผมเชื่อว่าเม็ดเงินเนี่ยมีโอกาสจะ rotate จาก sector เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมพูดถึงก็คือโรงพยาบาลที่อาจจะขึ้นในช่วงไตรมาสที่สามที่เรามองไว้ แล้วก็เดี๋ยวพอไตรมาสสี่ผมคิดว่าจะกลับไปที่หุ้น domestic play ที่เราแนะนำให้สะสมกันในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ครับ
ะนะคะ ก็ถือว่าหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ ยังคงได้รับอานิสงส์จากตัวเลขโควิด สิบเก้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นอานิสงส์ที่เราไม่อยากให้เกิด
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่สนใจการลงทุนระยะยาวนะครับกลุ่ม
อืม ค่ะ
Domestic Play เนี่ยเป็นราคาราคาที่ปรับลงมาได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นจุดสำหรับการเข้าซื้อกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับห้าโบรกนะครับวันนี้สรุปกันมากรุงศรีแนะนำ อี พี จี แล้วก็ ซี เค พี ครับ
ฟินันเซียไซรัสค่ะ มองไปที่ อี เค เอช ค่ะ
เมย์แบงก์กิมเองนะครับแนะนำหุ้น บี ซี เอช นะครับแล้วก็ดูโฮมครับ
ส่วนทางด้านของธนชาตินะคะ ให้ไว้ที่ ซี เค พี และ บี อี ซี ค่ะ
ส่วนไอราแนะนำ ซี เอช จี นะครับ คุณผู้ชมครับมีหุ้นตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นร้อนแรงอย่างมากนะครับวันนี้เองเนี่ยตลาดหลักทรัพย์มีการประกาศคำเตือนออกมานะครับแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับผู้ลงทุนนะครับในการลงทุนหุ้นของ
อ่า ใช่ค่ะ
เจ ที เอส นะครับนี่เป็น statement ที่ตลาดหลักทรัพย์ออกมานะครับในการเตือนผู้ลงทุนให้มีความระมัดระวังอย่างสูงในการซื้อขายนะครับเนื่องจากว่าหุ้นตัวนี้นะครับ เจ ที เอส Jasmine Telecom System เนี่ยสภาพการซื้อขายเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับ พี อี เนี่ยสูงกว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า เท่านะครับแล้วก็ พี บี วี นะครับ Price per book value เนี่ย สี่สิบ เท่า แม้จะอยู่ในมาตรการการกำกับซื้อขายนะครับ สาเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงด้วยนะครับ จากสภาพการซื้อขายที่ผันผวนจึงมีการประกาศออกคำเตือนมาในขณะนี้ แล้วก็นี่ก็เป็น statement นะครับที่มีการซื้อขายที่มีการประกาศออกมานะฮะ มาตรการกำกับก็อยู่ในการซื้อขายระดับที่สองก็คือให้ผู้ลงทุนวางเงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนซื้อ เจ ที เอส แล้วก็ห้ามสมาชิกคำนวณ เจ ที เอส เป็นวงเงินซื้อขายในทุกประเภทนะครับ มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมเลยนะครับ จนถึง เก้า สิงหาคม แล้วก็ราคาอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ เปลี่ยนแปลงหวือหวาอย่างมากนะฮะ แล้วก็ราคาในวันนี้เองจากที่เมื่อเปิดรายการเมื่อสักครู่นี้บวกไปกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลับมาติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่ต้นปีนะฮะ ไปดูกันมาเนี่ยพุ่งสูงกว่า สามพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นเองต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ
อืม
เป็นที่มาของจดหมายฉบับนี้จากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยฮะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะได้รับคำเตือนมาต่อเนื่องนะคะจากบรรดาโบรกเกอร์ต่างๆถ้าหากว่าประเมินมูลค่าเหมาะสมเนี่ยอาจจะอยู่ในหลักแค่สิบบาทต้นๆเองเท่านั้นนะคะดังนั้นเวลาที่จะเลือกลงทุนนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ศึกษาปัจจัยพื้นฐานพร้อมกับข่าวที่เข้ามาสนับสนุนต้องตรวจสอบด้วยว่าเป็นจริงและเขารับรู้รายได้และกำไรแล้วหรือไม่นะคะก็เป็นหลักคิดหนึ่งในการที่จะพิจารณาลงทุนรายหุ้นละค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะใครอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นจีนช่วงนี้ก็เจอหลายประเด็นเลยนะคะทางการคุมเข้มเรื่องของเทคโนโลยีการลงทุนอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ ภาพการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกในขณะนี้นะครับกลับมามีความกังวลกับเรื่องของสายพันธุ์เดลต้าจากโควิด สิบเก้า กันอีกครั้ง แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือจีนซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ควบคุมโควิดได้ดีนะฮะการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจภายในน่าจะฟื้นตัวได้ดีกว่าที่คาดกันไว้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจภายในประเทศเรื่องของหุ้นเทคต่างๆแม้จะมีการเติบโตแต่ว่าการควบคุมภายในทางการของเขาจะมีผลอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้พูดคุยกับคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์ครับประธานบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลจำกัดครับสวัสดีครับ
อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาประเมินทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นจีนกันสักหน่อยนะคะครึ่งปีหลังค่ะมีมาตรการทั้งเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการคุมเข้มบริษัทเทคโนโลยีรวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนเราประเมินทิศทางการลงทุนและความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับอ่าจริงๆ ถ้ากลับมาอย่างแรกเรื่องที่เมื่อกี้เราพูดกันนะครับ เรื่องของตัวสถานการณ์เรื่องโควิดนะครับก็ตอนนี้คิดว่าจีนน่าจะเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขคนติดเชื้อย้อนหลังเนี่ยจริงๆก็อยู่ในหลักหน่วยแล้วนะครับ ในแต่ละวันแบบแทบไม่เจอเลย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราเห็นตอนนี้คนจีนก็กลับมาใช้ชีวิตแทบจะปกติเหมือนโควิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศไม่ว่าเป็นเรื่องการท่องเที่ยวหรือว่าตัวการดำเนินเศรษฐกิจอื่นๆ การใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยครับคิดว่าจีนน่าจะกลับมาเป็นปกติ แล้วก็รัฐบาลจีนเนี่ยก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นปีแรกที่เขาใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาอีกมากเลย เพราะว่าเขาก็ชะลอชะลอดูทิศทางในช่วงครึ่งปีแรกไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของตัว Big Tech ที่เรากังวลกังวลกันว่าจีนเขาจะ มาดูแลมาปราบปรามอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็คิดว่าจริงๆเนี่ยข่าวร้ายๆน่าจะค่อนข้างหมดไปแล้วนะครับเราอาจจะเห็นได้จากล่าสุดที่จีนมีเริ่มไปควบคุมตีตี้หรือว่าเทนเซ็นเนี่ยตลาดหุ้นก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากแล้วนะครับไม่ได้ตกมามากเพราะนั้นก็คิดว่าจากจุดต้นปีที่ตลาดจีนปรับฐานลงมาประมาณสิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดการลงทุนที่น่าสนใจแล้วครับโดยเฉพาะที่จีนเนี่ยก็ยังคงอัตราการเติบโต จี ดี พี เขาอยู่ประมาณปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในห้าปีข้างหน้าเนี่ย
อืมอืม
ก็คิดว่าตรงเนี้ยยังไงจีนก็น่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ยังเติบโตอย่างแข็งแกร่งในขณะที่หลายๆภูมิภาคทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เรื่องโควิดที่เริ่มมีสายพันธุ์เดลต้าหรืออะไรกลับมาสหรัฐมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรารู้สึกว่าการลงทุนในจีนเนี่ยน่าจะเป็นการลงทุนที่มั่นใจแล้วก็สบายใจที่สุดณปัจจุบันแล้วครับ
ครับ ครับคุณเผ่าครับทีนี้หุ้นจีนเนี่ยก็มีหลากหลายกองทุนเหลือเกินนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องของ Active หรือว่า
ครับ
Passive Fund นะฮะ
ค่ะ
รูปแบบการลงทุนแบบไหนที่นักลงทุนเนี่ยจะสามารถเลือกไปลงทุนได้แล้วก็มีความเหมาะสมต่อการลงทุนในสภาพการแบบนี้บ้างฮะ
จริงๆต้องเท้าความกลับมานิดหนึ่งครับถ้าเราจะเลือกกองทุนจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจว่าหุ้นจีนจริงๆมีหลายแบบนะครับมี
อืม
A share ก็คือหุ้นที่
ครับ
list ในประเทศจีน
อื ม
H share อยู่ในฮ่องกงถูกไหมครับแล้วก็มี เอ ดี อาร์ ที่ list อยู่ที่อเมริกาแล้วก็มีหุ้นไต้หวันอีกเพราะนั้นถ้าเราจะลงทุนในกองทุนเราควรจะดูนโยบายของกองทุนดีๆครับว่า
ครับ
เขาจะลงทุนในอะไรบ้างบางกองบอกว่าลง All China ก็คือหุ้นประเทศจีนอยู่ที่ไหนก็ได้บางที่บอกลง A share บางที่บอกลง
อืมอืม
H share แบบนี้ครับเพราะนั้นต้องดูให้ดีก็จะให้ข้อแนะนำไว้ก็คือว่าอย่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจของจีนฉบับปัจจุบันนะครับเขาจะเน้นอยู่สี่เรื่องด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับก็คือเรื่องแรก dual circulation ก็คือเน้นเศรษฐกิจการบริโภคในประเทศนะครับเพราะนั้นกลุ่มนี้
อืมอืม
A share จะได้ประโยชน์มากๆนะครับกลุ่มที่สองก็คือเรื่องของกลุ่มสุขภาพนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจจะให้ประชาชนชาวจีนอายุยืนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มสุขภาพเนี่ยส่วนมากก็จะ
ครับ
list ใน A share เหมือนกันนะครับอันที่สามกลุ่มที่เป็น Big Tech ต่างๆที่เป็น Tech ห้าจุดศูนย์ นะครับอันนี้ก็จะมีการกระตุ้นลงมามากเพราะนั้น Big Tech เนี่ยก็ส่วนมากจะอยู่ใน H share หรือว่า เอ ดี อาร์ เป็นหลักนะครับเพราะนั้นถ้าใครชื่นชอบสายหุ้น Tech ใหญ่ๆณปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะต้องไปดูในฝั่งที่ list ที่อเมริกาหรือฮ่องกงนะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายที่จีนเขาเน้นก็คือเรื่องของพลังงานสะอาด Clean Energy นะครับหุ้นกลุ่มนี้ก็จะอยู่ใน A share เป็นหลักเพราะฉะนั้นจริงๆถ้ามองในนโยบายทั้งสี่ข้อที่บอกว่าจีนจะกระตุ้นเนี่ยสามในสี่เนี่ยจะอยู่ที่หุ้นที่ A share เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ก็คิดว่าถ้านักลงทุนจะเลือกลงทุนด้วยด้วยปัจจุบันนะครับที่จีนกำลังจะมุ่งไปเนี่ยคิดว่าให้เลือกกองทุนที่บริหารแล้วลงทุนใน A share เป็นหลักนะครับส่วนจะเลือกตัว Active หรือ Passive อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าโดยสถิติแล้วครับกองทุนที่เป็น Passive เนี่ยในระยะยาวจะชนะ Active ประมาณเก้าในสิบนะครับเพราะ
อืมอืม
ค่ะ
นั้นถ้าจะเลือก Active ก็ต้องเอาให้มั่นใจว่าเราเลือกกองทุนที่ดี Fund Manager ที่เก่งจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ
ครับ
ติดตามแล้วก็ไปสอบถามกันต่อได้ที่จิตตะเวลนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ เสียดายมีเวลาน้อยนะคะ ไม่งั้นจะเจาะลึกได้มากกว่านี้นะคะ ส่วนท่านใดที่อย่างที่บอกแล้วค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้
ใช่ครับปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีรูปแบบการลงทุนที่หลากหลายนะครับแล้วก็จิตตะเวลก็ขึ้นชื่อเรื่องของการนำ เอ ไอ มาช่วยในการจัดพอร์ตด้วย
อ่า ใช่ค่ะนะคะณปัจจุบันนี้มีเครื่องมือหลากหลาย มีตัวช่วยมากมายนะคะ แต่สำคัญเลยค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะ ก็คือติดตามสถานการณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ใช้โอกาสต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเสริมเติมพอร์ตให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามรายการของเราได้เป็นประจำนะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ